น้องสามสิบวันแล้วค่ะ น้องจะมี green cos นะคะ red oak green oak นะคะ butterhead ค่ะ ที่พูดน้องแถวแถวที่สองก่อนเพราะว่าน้องปลูกมาก่อนนะคะอ๋อมีฟินเลย์ด้วย oak green oak นะคะ butterhead ค่ะ ที่พูดน้องแถวแถวที่สองก่อนเพราะว่าน้องปลูกมาก่อนนะคะอ๋อมีฟินเลย์ด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะ แถวที่สองนี้แอบมีผักกาดหอมอิตาลีด้วยนะคะนะคะ พื้นที่น้อยๆหลังบ้านก็สามารถปลูกได้นะคะ เพื่อนๆทุกคน ปลูกไว้กินเองเหลือจากกินก็เป็นรายได้ได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีสุขภาพที่ดีค่ะ ทั้งหมดสิบกล่องเหมือนเดิมค่ะ ส่วนแถวที่สี่ริมสุดนะคะ จะมีผักขึ้นช่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ขึ้นช่ายโตและงามมากเลยนะคะ เนี่ยประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ น้องจะเก็บเกี่ยวได้ตอนสองเดือนค่ะ นี่นะคะ เราลงเต็มพื้นที่เลยค่ะ เห็นไหมคะ พื้นที่ของเราทั้งหมดสี่แถวนะคะ สวนผักน้อยๆหลังบ้านของเรานะคะสี่แถวเต็มพื้นที่ในพื้นที่น้อยๆหลังบ้านนะคะสำหรับปลูกผักสลัดผักไฮโดรโปนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูนะคะว่า แต่ละแถวนะคะมีอะไรบ้างนะคะในพื้นที่น้อยๆหลังบ้านนะคะสำหรับปลูกผักสลัดผักไฮโดรโปนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูนะคะว่า แต่ละแถวนะคะมีอะไรบ้างนะคะในพื้นที่น้อยๆหลังบ้านนะคะสำหรับปลูกผักสลัดผักไฮโดรโปนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูนะคะว่า แต่ละแถวนะคะมีอะไรบ้างนะคะทุกคน นี่นะคะ แถวที่สองนี้แอบมีผักกาดหอมอิตาลีด้วยนะวันนี้ค่ะ โซนนี้ในแถวแรกนะคะ เป็นรุ่นเดียวกับแถวที่สองนะคะ เพราะว่ากล่องไม่พอค่ะ ก็เลยต้องมาไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จะค่ะเพราะว่ากล่องปลูกเราเริ่มไม่พอแล้วค่ะ เราลงเมล็ดเยอะเกินไปนะคะค่ะ เพราะว่ากล่องปลูกเราเริ่มไม่พอแล้วค่ะ เราลงเมล็ดเยอะเกินไปนะคะ คุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีสุขภาพวันนี้ค่ะ โซนนี้ในแถวแรกนะคะ เป็นรุ่นเดียวกับแถวที่สองนะคะ เพราะว่ากล่องไม่พอค่ะ ก็เลยต้องมาไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จนวันนี้ค่ะ โซนนี้ในแถวแรกนะคะ เป็นรุ่นเดียวกับแถวที่สองนะคะ เพราะว่ากล่องไม่พอค่ะ ก็เลยต้องมาไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จด ต้นนี้คือผักกาดหอมอิตาลีนะคะ ตอนนี้น้องสี่สิบสี่วันสามารถเก็บไปกินได้นะคะ ส่วนแถวที่สองนี้นะคะ น้องสามสิบวันแล้วค่ะ น้องจะมี green cos นะคะ red oak green oak นะคะ butterhead ค่ะ ที่พูดน้องแถวแถวที่สองก่อนเพราะว่าน้องปลูกมาก่อนนะคะอ๋อมีฟินเลย์ด้วยค่ะจำเอาค่ะว่าโซนไหนต้องเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่นะคะ ส่วนแถวที่สามนี้นะคะน้องเป็นล็อตที่หกค่ะยี่สิบสี่วันนะคะ ทั้งหมดสิบกล่องเหมือนเดิมค่ะ ส่วนแถวมีแอบมีต้นหอมด้วยนะคะนิดหน่อยตะมุตะมินะคะน้องงอกมา น้อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูรอบๆอีกค่ะต้นนี้คือผักกาดหอมอิตาลีนะคะตอนนี้น้องสี่สิบสี่วันคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังมีสุขภาพมีแอบมีต้นหอมด้วยนะคะนิดหน่อยตะมุตะมินะคะน้องงอกมา น้อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูรอบๆอีกในพื้นที่น้อยๆหลังบ้านนะคะสำหรับปลูกผักสลัดผักไฮโดรโปนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูนะคะว่าแต่ละแถวนะคะมีอะไรบ้างนะคะทุกคน นี่นะคะแถวที่สองนี้แอบมีผักกาดหอมอิตาลีด้วยนะสามารถเก็บไปกินได้นะคะ ส่วนแถวที่สองนี้นะคะน้องสามสิบวันแล้วค่ะน้องจะมี green cos นะคะ red oak สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนค่ะภารกิจเช่นเดิมก่อนไปทำงานนะคะเราก็แวะมาดูน้องผักส่วนน้อยๆหลังบ้านของเราค่ะจะบอกว่า รอบแก่ไปนะคะเขาจะเป็นยังไงนะคะแต่ติดในสุดหลังบ้านนี่นะคะเป็นที่เราลงกล่องไปเมื่อวานนะคะในไลฟ์สดนะคะ น้องแค่สิบหกวันงามไหมคะทุกคนดูใกล้ๆเลยงามมากเลยนะคะเนี่ย ส่วนท้ายแถวฝั่งนู้นที่เรากล่องปลูกไปเมื่อลงกล่องปลูกไปเมื่อวานนะคะสิบหกวันค่ะ oak green oak นะคะ butterhead ค่ะ ที่พูดน้องแถวแถวที่สองก่อนเพราะว่าน้องปลูกมาก่อนนะคะอ๋อมีฟินเลย์ด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะแถวที่สองนี้แอบมีผักกาดหอมอิตาลีด้วยนะคะที่ดีค่ะ จำเอาค่ะว่าโซนไหนต้องเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่นะคะ ส่วนแถวที่สามนี้นะคะน้องเป็นล็อตที่หกค่ะยี่สิบสี่วันนะคะ สามารถเก็บไปกินได้นะคะ ส่วนแถวที่สองนี้นะคะน้องสามสิบวันแล้วค่ะน้องจะมี green cos นะคะ red oak ค่ะที่ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บผักกาดหอมไปรับประทานแล้วค่ะแล้วก็แถวที่สองนี้ก็มีนะคะ ผักที่เราปล่อยไว้ให้แก่นะคะเพื่อดูการเจริญเติบโตนะคะว่าเวลานี้นะคะเราลงเต็มพื้นที่เลยค่ะเห็นไหมคะพื้นที่ของเราทั้งหมดสี่แถวนะคะ สวนผักน้อยๆหลังบ้านของเรานะคะสี่แถวเต็มพื้นที่คุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังมีสุขภาพที่สี่ริมสุดนะคะจะมีผักขึ้นช่ายด้วยค่ะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะขึ้นช่ายโตและงามมากเลยนะคะเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะน้องจะเก็บเกี่ยวได้ตอนสองเดือนค่ะในพื้นที่น้อยๆหลังบ้านนะคะสำหรับปลูกผักสลัดผักไฮโดรโปนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูนะคะว่า แต่ละแถวนะคะมีอะไรบ้างนะคะเพราะว่ากล่องปลูกเราเริ่มไม่พอแล้วค่ะเราลงเมล็ดเยอะเกินไปนะคะ แก่ไปนะคะเขาจะเป็นยังไงนะคะแต่ติดในสุดหลังบ้านนี่นะคะเป็นที่เราลงกล่องไปเมื่อวานนะคะในไลฟ์สดนะคะ น้องแค่สิบหกวันคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังมีสุขภาพแก่ไปนะคะเขาจะเป็นยังไงนะคะแต่ติดในสุดหลังบ้านนี่นะคะเป็นที่เราลงกล่องไปเมื่อวานนะคะในไลฟ์สดนะคะ น้องแค่สิบหกวันที่สี่ริมสุดนะคะจะมีผักขึ้นช่ายด้วยค่ะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะขึ้นช่ายโตและงามมากเลยนะคะเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะน้องจะเก็บเกี่ยวได้ตอนสองเดือนค่ะหมดเลยค่ะลงผักไว้ทั้งหมดเลยนะคะ สี่แถวแถวละสิบกล่องนะคะกล่องละแปดต้นนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ พื้นที่เราใช้จำเอาค่ะว่าโซนไหนต้องเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่นะคะ ส่วนแถวที่สามนี้นะคะน้องเป็นล็อตที่หกค่ะยี่สิบสี่วันนะคะ ค่ะทุกคน นี่นะคะแถวที่สองนี้แอบมีผักกาดหอมอิตาลีด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะแถวที่สองนี้แอบมีผักกาดหอมอิตาลีด้วยนะคะจริงๆน้องจะเก็บได้ตอนห้าสิบวันนะคะนี่เลยค่ะ น้องเหลือไม่เยอะนะคะเพราะว่าเราเอาไปกินบ้างแล้วนะคะจริงๆเอ่อระหว่างก่อนห้าสิบวันเราก็ค่ะจริงๆน้องจะเก็บได้ตอนห้าสิบวันนะคะนี่เลยค่ะ น้องเหลือไม่เยอะนะคะเพราะว่าเราเอาไปกินบ้างแล้วนะคะจริงๆเอ่อระหว่างก่อนห้าสิบวันเราก็สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนค่ะภารกิจเช่นเดิมก่อนไปทำงานนะคะเราก็แวะมาดูน้องผักส่วนน้อยๆหลังบ้านของเราค่ะจะบอกว่า รอบนี้เดี๋ยวเราจะเก็บผักกาดหอมไปรับประทานแล้วค่ะแล้วก็แถวที่สองนี้ก็มีนะคะ ผักที่เราปล่อยไว้ให้แก่นะคะเพื่อดูการเจริญเติบโตนะคะว่าเวลาแก่ไปนะคะเขาจะเป็นยังไงนะคะแต่ติดในสุดหลังบ้านนี่นะคะเป็นที่เราลงกล่องไปเมื่อวานนะคะในไลฟ์สดนะคะ น้องแค่สิบหกวันนี้นะคะเราลงเต็มพื้นที่เลยค่ะเห็นไหมคะพื้นที่ของเราทั้งหมดสี่แถวนะคะ สวนผักน้อยๆหลังบ้านของเรานะคะสี่แถวเต็มพื้นที่ค่ะทุกคน นี่นะคะแถวที่สองนี้แอบมีผักกาดหอมอิตาลีด้วยนะคะที่สี่ริมสุดนะคะจะมีผักขึ้นช่ายด้วยค่ะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะขึ้นช่ายโตและงามมากเลยนะคะเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะน้องจะเก็บเกี่ยวได้ตอนสองเดือนค่ะทุกคน นี่นะคะ แถวที่สองนี้แอบมีผักกาดหอมอิตาลีด้วยนะคะที่สี่ริมสุดนะคะ จะมีผักขึ้นช่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ขึ้นช่ายโตและงามมากเลยนะคะ เนี่ยประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ น้องจะเก็บเกี่ยวได้ตอนสองเดือนค่ะ ทั้งหมดสิบกล่องเหมือนเดิมค่ะ ส่วนแถว ต้นนี้คือผักกาดหอมอิตาลีนะคะ ตอนนี้น้องสี่สิบสี่วันจำเอาค่ะว่าโซนไหนต้องเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่นะคะ ส่วนแถวที่สามนี้นะคะ น้องเป็นล็อตที่หกค่ะยี่สิบสี่วันนะคะ ทีนะคะ พื้นที่น้อยๆหลังบ้านก็สามารถปลูกได้นะคะ เพื่อนๆทุกคน ปลูกไว้กินเองเหลือจากกินก็เป็นรายได้ได้ค่ะ สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนค่ะ ภารกิจเช่นเดิมก่อนไปทำงานนะคะ เราก็แวะมาดูน้องผักส่วนน้อยๆหลังบ้านของเราค่ะ จะบอกว่า รอบนี้พื้นที่น้อยๆหลังบ้านนะคะสำหรับปลูกผักสลัดผักไฮโดรโปนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูนะคะว่า แต่ละแถวนะคะมีอะไรบ้างนะคะ สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนค่ะ ภารกิจเช่นเดิมก่อนไปทำงานนะคะ เราก็แวะมาดูน้องผักส่วนน้อยๆหลังบ้านของเราค่ะ จะบอกว่า รอบนี้นะคะ พื้นที่น้อยๆหลังบ้านก็สามารถปลูกได้นะคะ เพื่อนๆทุกคน